สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูป่าข้าวโพดกันนะครับ
ไว้
เราจะมาดูเขาใช้อะไร นะครับ มาดูเจ้าของข้าวโพดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทองยุ่นอุดมค่ะ
สวัสดีครับ
จะพามาตามไม่ใช่เจ้าของข้าวโพดหรอกคนพูดผิดนี่คือแนะนำคือท่านพี่เตือน คือใช้ข้าวโพดกับข้าวโพดโสมแดงใช้สองครั้งแล้ว ตอนท่านฉีดครั้งแรกแค่ตรงนี้เองหลานชายท่านมาเห็น ปลาข้าวโพดโอว่าอ้อยที่ใช้สมแดงฝั่งตรงข้ามเนาะสวยพอใช้แล้วก็
มีอ้อยอยู่ยาด้วยนะ
เมื่อกี้ก็ไปหาพี่เพิ่นมาแล้วค่ะเพิ่นบอกว่าสุดยอดมากเลย ดูที่น่ะใบ เพราะ
ใบใหญ่มากนะ
โสมแดงเรามีธาตุอาหารหลัก
ดูใบมากใหญ่มาก
อาหารรองและอาหารเสริมถึง อะไรนะคะ ถึง
มีใบ
จะมีน้อยนิดแต่พืชก็ต้องการ
ชื่นใบใบนะ
เพราะว่า
รถแดง
แล้วก็มีโสมแดงอะมิโนด้วยค่ะอะมิโนก็ช่วยในเรื่องราก ถ้ารากแข็งแรงลำต้นแข็งแรงทุกอย่างก็แข็งแรงนี่ก็อีกหน่อยก็จะออกแอ่แล้วค่ะ โอ้กำลังจะออกดอกเนาะเดี๋ยวจะยังไงเดี๋ยวจะพามาติดตามดูอีกที เพราะว่าพี่มันใช้สองครั้งแล้ว ขอบคุณมากค่ะ สนใจกระทักมาได้เลยนะคะ 0983478821 ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก ไป เดี๋ยวค่อยมาเดียว